มวยไทยใส่กับมวยคุณคำแม่ครับวันนี้ขอนำเสนอมโนเซลปักครับกับมวยไทยมุมน้ำเงินครับนี่คือนินมังกรสุดสาครยิมหรือว่านินมังกรนินมังกรมวยไทยยิมครับมีค่าดูที่ว่าเป็นยังไงอุ้ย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 เข้ามา ตอนนี้แข้งซ้ายขึ้นไปหนักๆสูงๆเซลปักกิมซาบนี้นะแชมป์ทัวร์นาเมนต์อุ้ยหนึ่งสองห้าหน้าท้าแล้วเข้ามาจะสับศอกเอามามาเท้าเข้าศอกใช้ได้หมดเข้ามาปักศอกซ้ายอุ้ยกันมาเข้าไปหนึ่งสองเซลปักเซลปักเซลปักเอาดิดันไว้ดันไว้กดไว้เสียบได้ไหมสับศอกขวาอุ้ยวืดไปครับเนี่ยอ้าวแกจะชอบปาดหน้าแบบนี้เลยอ่าเซลปักเนี่ยเต็มหน้าเลยนะตอนนั้นอ่ะโอ้นี่ปักศอกซ้ายเอา นี่อู้แห้งแข้งขวาโอ้โหตามด้วยหมัดจิ้มตัวครับเซลปักเข้าไม่ถึงโอ้จับขาได้แกจะกวาดลงกวาดลงโอ้ลงโดนนะปูดแล้วเย็บซ้ายไว้นินมังกรจิ้มขวาอู้แกมีหมัดสวนมาแข้งขวาขึ้นไปนินเย็บซ้ายไว้ครับนินมังกรหมัดขวาโอ้ยไปโอ้ยตาจ้องบนนี่โอ้โหเกือบแล้วแม่นินมังกรเข้ามากระโดดเสียบเข้าเลยโอ้ยโดนโยนทิ้งออกไปครับแกพลังกระใบจริงๆครับ เข้ามาอุ้ยหมัดฮุกซ้ายของแกครับน่ากลัวครับเซลปักแข้งขวาอุ้ยเจอหมัดขวา มาเป็นชุดครับจับซ้ายได้เอาดิเอาดิสับศอกขวาไปโอ้โห คือชัดเจนกว่านี่ครับชัดเจนกว่าจริงๆครับแม่เชือดเลยครับหนึ่งสองสามอ่า